สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องญ้ออินเตอร์พารวยนะครับ มาเจอกันนะครับกับแอดญ้ออินเตอร์นะครับ คลิปนี้นะครับแอดก็จะมาทำ เด่นสิบหน่วยบนนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกห้านะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชม แนวทางนะครับแอดขอนะครับท่านละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเติมแรงใจให้แอดนะครับมีกำลังใจทำคลิปแบ่งปันแนวทาง ให้ทุกท่านได้รับชมต่อไปนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องญ้ออินเตอร์พารวยนะครับทั้ง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับ ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมแนวทางกันเลยนะครับเนาะ อ่ะนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก เด่นสิบหน่วยบนนะครับ เด่นบนนะครับเด่นบนชุดนี้นะครับเด่นสิบ ก็เน้นมาสิบหน่วยบนนะครับที่แอดบอกนะครับเนาะ ชุดนี้นะครับก็ เดิน เดินดีนะครับเนาะ แต่งวดที่ผ่านมานะครับก็มาสะดุดซะงั้นนะครับ นี่นะครับ ก็ เดินมาตลอดนะครับ เดินเข้ามานะครับ จนถึงงวดหกสี่สองนะครับ และแอดก็มาเปลี่ยนกระดาษนะครับ นี่นะ นะครับหกสี่สอง งวดที่ผ่านมานะครับ ได้เด่นนะครับแปดห้าหกนะครับผลออกนะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับ ผิดนะครับงวดนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเรามา ดูแนวทางงวดต่อไปนะครับเดี๋ยวเราให้โอกาสเขาก่อนนะครับเพราะเขาเพิ่งหลุดงวดเดียว เนาะ ก็ มีหลุด สองงวดแล้วนะครับเนาะ ก็งวดที่ออกสามศูนย์แปดนะครับที่หลุดนะครับเนาะที่ออกสามศูนย์แปดนะครับที่หลุด หลังจากนั้นก็เดินมานะครับไม่มีสะดุดนะครับเนาะ จนมางวดนะครับวันที่สิบหกพฤษภาที่ผ่านมานะครับ ได้เด่นนะครับ แปดห้าหกนะครับผลออกนะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับ น่าเสียดายจริงๆนะครับสูตรนี้หลุดนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับเขาจะเดินต่อหรือเขาจะหยุดนะครับ ก็ สมาชิกถ้าชอบก็เก็บไว้ใช้นะครับถ้า ไม่แน่ใจก็ดูเข้าไปก่อนนะครับแต่ว่าแอดว่านะครับงวดนี้ไม่น่าจะหลุดนะครับนะน่าจะเดินต่อนะครับนะ ก็คงไม่มีสูตรไหนนะครับที่จะเดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าแอดก็เชื่อว่านะครับสูตรนี้นะครับ น่าจะกลับมาเดินเหมือนเดิมนะครับเนาะ ต่อไปนะครับ เป็นเด่นสิบหน่วยบนนะครับ สูตร C นะครับเนาะสูตรใหม่ ครับที่แอด ทำมาให้นะครับแต่ ผลก็ งวดที่ผ่านมานะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับนะ เด่นนะครับได้เด่นหก เจ็ด แปด เก้านะครับนะ ก็ เอามาชนกับสูตร A นะครับก็จะได้ตัวชนแปด หก เก้านะครับงวดที่ผ่านมาผิดนะครับ นะ งวดนี้นะครับ ได้เด่นนะครับ สาม สี่ ห้า หกนะครับ เดี๋ยวสูตรนี้นะครับแอดจะเอาไว้ก่อนนะครับนะเพราะว่า มันเพิ่งเดินมานะครับแต่ก็ มาสะดุดซะงั้นนะครับนะมาสะดุดนะครับ จากที่ทดลองผ่านแล้วมาสะดุดงวด ที่ออกศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเนาะเอาไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งใช้นะครับดูเข้าไปก่อนนะครับเนาะ <coughs> สำหรับงวดนี้นะครับได้เด่นนะครับสาม สี่ ห้า หกนะครับเนาะเด่นสิบหน่วยบนนะครับ สูตร C นะ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น เด่นสิบหน่วยบนนะครับสูตร A สูตร B นะครับสูตร B นะครับหลุดต่อเนื่องเลยนะครับเนาะ ก็ งวดที่ผ่านมาก็หลุดเหมือนเหมือนกันนะครับเนาะแอดก็เลย ขีดค่าออกนะครับไม่ไม่ใช้ หน้านี้นะครับเดี๋ยวแอดเขียนให้ใหม่นะครับเนาะสูตร B ก็เอาไว้ก่อนนะครับยังเอาไม่ไม่เอามาใช้นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับชนห้ากับหกนะครับ ผลออกนะครับศูนย์ หนึ่ง สองเนาะมันผิดนะครับ สูตรสูตร B เนี่ยซึ่งสูตร B เนี่ยก็หลุดนะครับหลุดหนึ่ง อ่าสองนะครับเนาะหลุดสองงวดละก็ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับนะเดี๋ยว พิจารณากันอีกทีนะครับว่าจะนำกลับมาใช้ไหมนะครับเนาะ เดี๋ยวส่วน งวดนี้นะครับว่าได้เด่นอะไรเดี๋ยวแอดจะทำให้ใบใหม่นะครับนะก็ทำสูตร B ให้ใบใหม่ต่างหากนะครับแต่ตอนนี้แอดเพิ่งทำให้แค่สูตร A นะครับเนาะ ก็ เอามาลอกลงกระดาษใบใหม่นะครับ อันนี้เป็นเด่นสิบหน่วยบนสูตร A นะครับแอดจะไม่ย้อนเยอะนะครับนะก็สมาชิกก็เห็นอยู่แล้วนะครับสูตร A นะครับมันเดินดีมาตลอดเลยนะครับนะเนี่ยสูตร A นะครับ เดินยาวนะครับ นี่นะครับยังไม่หลุดเลยนะครับนะสถิตินะครับนะ นี่นะครับเจ็ดหกหนึ่งนะครับเนี่ยผลออกนะครับเนี่ย สองห้าแปดนะครับแปดนะครับเนี่ย สองสามห้านะครับเนี่ยสอง สามนะครับเนี่ย นะครับ แอดจะย้อนมาถึงแค่งวดเก้าหนึ่งเก้านะครับนะก็ถ้าคัดลอกเยอะก็จะเสียเวลานะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวมาย้อนดูนะครับงวดออกเก้าหนึ่งเก้านะครับได้เด่นนะครับเก้าสองแปดสามสี่นะครับ ผลออกนะครับเก้าหนึ่งเก้าผ่านนะครับ งวดออกหกสี่สองนะครับได้เด่นนะครับแปดหกสี่เจ็ดศูนย์นะครับผลออกหกสี่สองนะครับผ่านนะครับ นี่นะครับเก้าอยู่นี่นะครับเก้า สี่นะครับ นะ งวดออกศูนย์หนึ่งสองนะครับ ได้เด่นนะครับสองห้าหกแปดเก้านะครับผลออกศูนย์หนึ่งสองนะครับผ่านนะครับ นี่นะครับสองอยู่นี่นะครับ อ่ะมาดูนะครับสำหรับงวดนี้นะครับได้เด่นอะไรนะครับ ตัวเด่นนะครับแอดทำไว้แล้วนะครับเนาะสองได้เด่นตัวเดิมนะครับสองห้า หก แปด เก้านะครับ ได้เด่นตัวเดิมนะครับสูตรนี้นะครับ ก็ ถ้าท่านไหนชอบนะครับก็หยิบจับไปใช้ได้เลยนะครับเป็นสูตรที่ไว้ใจได้นะครับสูตรนี้นะครับก็เดินยาวมานะครับ สูตรเดินดีมากๆเลยนะครับนะ อ่ะ ต่อไปนะครับแอดมีสูตรใหม่มาให้ สมาชิกนะครับ สูตรใหม่อยู่ไหนเออนะครับ นี่นะครับ เด่นสิบหน่วยบนนะครับสูตร B นะครับสูตร A ไปแล้วนะครับอันนี้เป็นสูตร B นะครับ แอดย้อนให้ดูนะครับ เด่นสิบหน่วยบนสูตร B นะครับย้อนให้ดู งวดนะครับ ที่ออกแปดหกเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ผมใช้มาใช้งานจริงนะครับทดลองผ่านมาแล้วนะครับนะ แอดย้อนให้ดูแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดนะครับนะเด่นสิบหน่วยบน เด่นบนนะครับเน้นสิบหน่วยบนนะครับนะเป็นสิบหน่วยบนนะครับ งวดออกแปดหกเจ็ดนะครับ ออกแปดหกเจ็ดนะครับตัวเด่นนะครับเจ็ดเก้าสามหกนะครับ ผลออกนะครับแปดหกเจ็ดนะครับผ่านนะครับ มาทั้งหกทั้งเจ็ดเลยนะครับมาครบสองตัวเลยนะครับ นี่นะครับ สิบหน่วยนะนะครับ งวดออกหกหนึ่งแปดนะครับได้เด่นหกแปดสองห้านะครับผลออกนะครับหกหนึ่งแปด ผ่านนะครับแปดอยู่นี่นะครับ งวดออกเก้าหนึ่งเก้านะครับ ตัวเด่นนะครับได้เก้าหนึ่งห้าแปดนะครับ ผลออกนะครับเก้าหนึ่งเก้าผ่านนะครับมาทั้งเก้า มาทั้งหนึ่งเลยนะครับนะมาครบเลยนะครับ นี่มาครบสองตัวสองงวดแล้วนะครับ งวดออกหกสี่สองนะครับตัวเด่นนะครับศูนย์สองหกเก้านะครับหกสี่สองนะครับ นี่นะครับ มาสองนะครับสิบหน่วยนะอันนี้หกมาหลักร้อยไม่เอานะครับไม่เป็นไรนะ มาดูนะครับงวดที่ออกศูนย์หนึ่งสองนะครับ ผลออกนะครับนี่นะครับศูนย์หนึ่งสองเด่นนะครับศูนย์สองหกเก้านะครับ นี่สองนะครับสิบหน่วย นะ ถ้าดูจริงๆนะครับมาศูนย์ด้วยนะครับมีศูนย์ด้วยนะครับ งวดนี้ก็เหมือนกันนะครับมาหกด้วยนะครับหกสี่สองหกมาหลักร้อยนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับ ตัวเด่นนะครับ ได้เด่นนะครับแปดศูนย์สี่เจ็ดนะครับ เรามารอลุ้นกันนะครับว่าจะเดินหรือจะหลุดนะครับนะแต่แอดว่านะครับ น่าจะเดินนะครับนะเพราะว่า อย่างน้อยนะครับสูตรนี้นะครับ เน้นสิบหน่วยเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับสมาชิก ชนตัวไหนครับชนสามตัวนะครับศูนย์เจ็ดแปดนะครับนะ เลขมาชนกันนะครับนะ แต่นะครับสมาชิก เดี๋ยวแอดมีสูตรใหม่มาเพิ่มอีกสูตรหนึ่งนะครับนะเป็นสิบหน่วยบนนะครับ เด่นสิบหน่วยบนเหมือนกันนะครับสูตร C นะครับสูตรนี้นะครับ นะ สิบหน่วยบนนะครับ ย้อนดูนะครับเดี๋ยวแอดย้อนให้ดูตั้งแต่งวดออกแปดหกเจ็ดนะครับ เด่นนะครับสามห้าหกเจ็ดนะครับผลออกนะครับแปดหกเจ็ดนะครับอันนี้มาครบสองตัวเหมือนกันนะครับ หกกับเจ็ดเลยนะครับ งวดออกหกหนึ่งแปดนะครับได้เด่นเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผลออกหกหนึ่งแปดนะครับ นี่นะครับหนึ่งนี่นะครับ งวดออกเก้าหนึ่งเก้านะครับเก้าหนึ่งเก้านะครับเด่นเก้าหนึ่งสองสามนะครับ ผ่านนะครับ มาสองตัวนะครับงวดนี้นี่ครับมาสองตัวอีกแล้วนะครับนะเก้ากับหนึ่งเลยนะครับ งวดวันที่นะครับงวดที่ออกหกสี่สองนะครับนะ เด่นนะครับหนึ่งสามสี่ห้านะครับเด่นหนึ่งสามสี่ห้า อ่าผลออกนะครับหกสี่สองนะครับ นี่นะครับ โอ้ตอนนี้ฝนกำลังตกเลยนะครับที่ผมอยู่นะครับที่สมุทรปราการนะครับเนาะ ก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้ทางไหนตกบ้างนะครับแต่ตอนนี้ก็มีข่าวพายุเข้านะครับก็ ฝากสมาชิกทุกท่านนะครับ ระมัดระวังด้วยนะครับเวลาขับรถนะครับ ถนนลื่นนะครับผม ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆไปค่อยๆมานะครับสมาชิกอ่า เอางูมาดูนะครับงวดออกศูนย์หนึ่งสองนะครับ เลขเด่นนะครับเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเนี่ย ศูนย์หนึ่งสองผ่านนะครับหนึ่งอยู่นี่นะครับเนี่ย มาศูนย์ด้วยนะครับมาสองตัวเลยนะครับแต่ศูนย์ไปอยู่หลักร้อยนะครับ เราเอาแค่สิบหน่วยบนนะครับนะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้จะถึงนี้นะครับ เด่นนะครับเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับได้เด่นตัวเดิมนะครับนะได้เด่นตัวเดิมเลย เหมือนกันกับสูตร A เลยนะครับสูตร A ก็ได้เด่นตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามารอผลนะครับนะ มานะครับเดี๋ยวแอดจะมาจับ หลักสิบหลักหน่วยให้นะครับนะ มาจับสองตัวบนตรงโต๊ดนะครับ <coughs> สองตัวบนตรงโต๊ดนะครับ สองตัว บน ตรง โต๊ดนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์หก หกห้านะครับ เรายึดนะครับเราเราจะยึดนะครับ เราจะยึดสิบหน่วยบนสูตร A ของเรานะครับสูตรนี้นะครับ สิบหน่วยบนสูตร A นะครับ เพราะว่าสูตรมันเดินยาวนะครับสูตรไม่หลุดนะครับเนาะ แล้วก็ขอให้มันเดินต่อไปเนาะ มานะครับ A นะครับ สองห้าหกแปดเก้านะครับ สอง ห้า หก แปด เก้านะครับนี่นะครับ เด่นสิบหน่วยบนสูตร B นะครับ สูตร B นะครับ เอามาจับกับสูตร B นะครับ แปดศูนย์สี่เจ็ดนะครับแปด ศูนย์ สี่ เจ็ดนี่นะครับ นี่นะครับสูตร B นะครับแปดศูนย์สี่เจ็ดนะครับ อ่า แปดศูนย์สี่เจ็ดจับนะครับ <coughs> ตรงโต๊ดนะครับ คู่แรกนะครับก็เป็น สองแปดนะครับ สองศูนย์นะครับ สองสี่ สองเจ็ดนะครับ ห้าแปดนะครับ ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเจ็ดนะครับนะ สมาชิกนะครับ ต่อไปหกนะครับ หกแปดนะครับ หกศูนย์ หกสี่ หกเจ็ดนะครับ ทีนี้ก็แปดนะครับแปด แปดแปดนะครับ แปดศูนย์ แปดสี่นะครับ แปดเจ็ดนะครับ ทีนี้เอาเก้าตรงนี้นะครับ ก็เป็น เก้าแปดนะครับ เก้าศูนย์ เก้าสี่นะครับ เก้าเจ็ดนะครับนี่นะครับ แอดค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับงวดนี้นะครับนะผมว่า มาล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับเนี่ย ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรนะครับ เขียนตัวหนังสือไม่สวยนะครับ ต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับนะ แต่เป็นคนที่ลายมือไม่สวยนะครับ เลขชนนะครับ ชนแปดนะครับ นะเลขชนนะครับ เลขชนนะครับ แปดนะครับนะชนแปดนะครับนะ แต่นะครับยังไม่จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวแอดมาคัดมาคัดให้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแอดจะคัดให้นะครับ เดี๋ยวหากระดาษก่อนนะครับนะ กระดาษก่อนแป๊บนึง ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคัดนะครับ เราก็เอาสูตร B กับสูตร C นะครับ นี่นะครับ สูตร B กับ C นะครับ B กับ C นะครับมา อันนี้สูตร B สูตร C นะครับสูตร B นะครับมาจับชนกันนะครับ <coughs> งวดที่ออกแปดหกเจ็ดนะครับ ชนนะครับตัวชนหกกับเจ็ดเลยนะครับเนาะชนหกกับเจ็ดนะครับผลมานะครับแปด แปดหกเจ็ดนะครับผ่านนะ งวดนี้นะครับไม่ชนนะครับเนี่ยเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งหกแปดสองห้า ก็จับคู่ได้เลยนะครับจับคู่ เป็นหนึ่งแปดนะครับผ่านนะครับ งวดนี้ชนนะครับชนเก้าหนึ่งนะครับ ชนเก้าหนึ่งออกเก้าหนึ่งเลยนะครับเนาะ อ่างวดนี้นะครับไม่ชนนะครับ จับคู่โต๊ดนะครับเนี่ยเป็น สี่สองผลออกสี่สองนะครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับก็ไม่ชนเหมือนกันนะครับอ๋อมีชนศูนย์นะครับชนศูนย์ แต่มาตัวต่างนะครับชนศูนย์กับชนเก้านะครับมาตัวต่างนะครับนะ เป็นหนึ่งสองนะครับ งวดนี้นะครับ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สี่เจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวที่ชนนะครับจะชนเจ็ดกับเก้านะครับเอ้ยจะจะชนเจ็ดกับศูนย์นะครับสมาชิก ชนเจ็ดศูนย์นะครับ นี่นะ สูตร B นะครับ แปดศูนย์สี่เจ็ดนะครับ C นะครับ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ นี่นะครับเราเอาสูตรนี้เข้ามานะครับเนี่ย เด่นสิบหน่วยบนนะครับ อ่ะเด่นบนเน้นสิบหน่วยบนนะครับ ศูนย์เจ็ดแปดนะครับ <coughs> เอาเป็น D แล้วกันนะครับ ศูนย์ เจ็ดแปดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้ ที่ชนนะครับชนเด่นนะครับ ชนสามสูตรเลยนะครับก็จะเป็นศูนย์กับเจ็ดนะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับ ชนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับศูนย์เจ็ดนะ ศูนย์เจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวที่เด่นนะครับศูนย์กับเจ็ดนะครับนะ เดี๋ยวมาคัดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับศูนย์กับเจ็ดที่เด่นอ่าเพราะฉะนั้นนะครับ คู่เด่นนะครับก็จะมีนะครับสองศูนย์นะครับ ห้าศูนย์นะครับ หกศูนย์นะครับ แปดศูนย์นะครับ เก้าศูนย์ ครับ คู่เจ็ดก็จะเป็นนี่นะครับเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ดนะครับ เก้าเจ็ดนี่นะครับ <coughs> จะเหลือเด่นแค่สิบชุดนะครับ ถ้าท่านไหนชอบนะครับ <coughs> ก็ ไปหยิบจับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะครับเนาะถ้าไม่รอแอดสรุปนะครับเนาะ ถ้าท่านไหนที่กลัวพลาดนะครับก็จะมี เอฟ ซี ของแอดท่านหนึ่งอยู่นะครับเนาะเขาก็ จะเล่นแบบนักลงทุนนะครับ <coughs> เขาจะเอาชุด A นี่นะครับ ยืนชุด A นี้เป็นหลักนะครับแล้วก็เอาไป จับรูดเอานะครับเนาะไปหาเลข เด่นแม่นๆมาตัดนะครับเขาจะถูกทุกงวดเลยนะครับเนาะ เพราะว่าเด่นสิบหน่วยบนนี้ เดินดีมากนะครับเนี่ย แล้วเนี่ยมาคู่นี้นะครับเนี่ยสูตร B กับสูตร C นี่ก็ถือว่า สถิตินะครับเดินดีนะครับ แต่ พอออกสื่อแล้วแอดก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะไปในทางไหนนะครับเนาะ ก็ B C D นะครับก็จะชนกันศูนย์ เจ็ดนะครับเนาะเลขชนศูนย์ เจ็ดนะครับ นี่นะครับคู่โต๊ดที่เด่นนะครับนะ แอดว่านะครับมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสองตัวบนตรงโต๊ดนะครับเนาะ ในคู่นี้นะครับมาแน่นอนนะครับ อ่ะนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ แอดก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับโชคดีนะครับถูกลอตเตอรี่ถูกเลขสองตัวถูกเลขสามตัวนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำรวยรับทรัพย์กันทั่วหน้านะครับในวันที่หนึ่งมิถุนา สองห้าหกห้านี้นะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ